Competency Catalyst
สำหรับ episode นี้นะครับผมอยากจะมาชวนคุยถึงทักษะทักษะหนึ่งที่ชวนให้คุณแบบรีบมีมากๆเลยในตอนนี้นั่นคือทักษะของการเป็น lifelong learning นะครับคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองฮะเพราะการเรียนรู้มันไม่เคยจบอยู่ที่ห้องเรียน นะไม่เคยจบอยู่ที่ว่าเราได้วุฒิได้อะไรมาแล้วนะครับแต่การเรียนรู้เกิดขึ้นในทุกๆจังหวะชีวิตของเราเลยล่าสุดเนี่ยผมไปเจอพี่คนหนึ่งใน งานที่ผมไปเป็นวิทยากรนะครับเขาเนี่ยอายุห้าสิบแปดแล้วฮะแล้วก็เรียนมาหลายเรื่องมาเรียนแพทย์เรียน engineer นะครับแล้วก็เรียนอีกหลายๆเรื่องเลยแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอเขาเกษียณเนี่ยช่วงหกสิบเนี่ยเขาก็จะไปเรียนเพิ่ม เออเอาความรู้เพิ่ม แล้ววันนั้นทั้งวันนะผมก็เห็นแบบเออสิ่งที่เขาพูดวิธีคิดของเขามุมมองของเขาเนี่ยรู้เลยว่าเฮ้ยนี่มันคือคนที่แบบว่าใช้ความรู้ที่หลากหลายแล้วก็มีความการเห็นภาพนะฮะแบบองค์รวมเยอะมากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่มีพลังมีความสดชื่นกระตือรือร้นเยอะมากๆเลยนะครับ คือพอคนที่มันเรียนรู้ตลอดชีวิตมันจะทำให้สามารถมองเห็นโอกาสสามารถมองเห็นอะไรพวกนี้ได้เพิ่มขึ้นด้วยเนาะอืม เทียบกับคนที่เขาเนี่ยติดแล้วก็คิดว่าเออฉันเรียนอันนี้จบมาแล้วแล้วฉันก็โฟกัสแต่สิ่งที่ฉันเรียนแล้วก็คิดว่ามันพอแล้วนะไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มนะโอ้ชีวิตเนี่ยมันติดแล้วมันก็มีแต่ข้อจำกัดเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วผมบอกแบบนี้ผู้นำ หรือคนที่เติบโตในสายงานสายอาชีพของตัวเองทุกคนที่ผมเคยเจอนะฮะไม่มีใครเลยครับที่เป็นคนที่ติดอยู่กับว่าตัวเองจบอะไรมาแต่เขาจะคิดเสมอว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันต้องเรียนอะไรต่อฉันต้องทำอะไรเพิ่มบ้างเพื่อให้งานของฉันดีขึ้นเพื่อให้ชีวิตของฉันดีขึ้นเพื่อให้ฉันเติบโตมากยิ่งขึ้นเออดังนั้นอ่ะ ผมชวนมากๆนะฮะถ้าคุณมีอยู่แล้วยินดีด้วยครับถ้าคุณยังแบบยังรู้สึกว่าตอนนี้มันน้อยลงไปหรือคุณไปโฟกัสกับสิ่งที่ตรงหน้ามากกว่าผมอยากชวนให้คุณกลับมาใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆทีนี้ไอ้ทักษะนะครับหรือเรื่องที่การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยมันก็มีหลายมุมมองเนาะสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากชวนให้คุณแบบโฟกัสมากๆเลยนะคือทักษะ ที่เป็นเรื่องของ soft skill นะเพราะ hard skill เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ตามตามเทรนด์เนาะมันมี เอ ไอ เข้ามาแล้วก็เรียนรู้ เอ ไอ มันมีเครื่องมือใหม่เข้ามาแล้วก็เรียนรู้เครื่องมือเหล่านั้นด้วยแต่เครื่องมือที่เรามักจะหลงลืมไปและไม่ค่อยได้ เรียกว่าอะไรใช้เรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตสักเท่าไหร่คือทักษะเรื่องของความเป็นมนุษย์ ทักษะความเป็นมนุษย์ต่างๆเช่นเรื่องอะไรครับความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ เฮ้ยตอนเป็นเด็กอะเรามีความคิดสร้างสรรค์เยอะมากเลยนะ เออแต่พอเราไม่ได้เรียนรู้ในการที่จะใช้มันอีกอะครับบางทีตอนเราโตมาแล้วอะโดยความที่ประสบการณ์ของงานความเร่งรีบของงานมันจะต้องมีอันนั้นเสร็จตามเป้าแล้วความครีเอทีฟของเราบางทีมันลดลงไปเยอะมากดังนั้นครับเราฝึกเรียนรู้ใหม่ๆเพราะได้คุณเรียนรู้เรื่องใหม่ๆคุณไปเรียนรู้เรียนรู้เรื่องที่มันแตกต่างจากที่คุณเคยเรียนรู้มาความคิดสร้างสรรค์มันจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับอีกทักษะหนึ่งครับที่มันสำคัญเลยในด้านของ soft side นั่นคือเรื่องทักษะเรื่องของการแก้ไขปัญหา นะฮะและก็การคิดวิเคราะห์ต่างๆนะครับและผมบอกเลยทักษะนี้เป็นทักษะที่จำเป็นมากๆแล้วเป็นทักษะที่ในยุคต่อๆไปจะยิ่งจำเป็นมากเข้าไปใหญ่ครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้โอ้โหทุกอย่างมันมาเร็วมากถูกไหม เอ ไอ อะไรต่างๆก็มาเร็วและ เอ ไอ นี่นะเดี๋ยวนี้ผมบอกเลยว่า เอ ไอ เนี่ยมันมันฉลาดในการตอบคำถามมันจะตอบคำถามที่เราอ่ะอยากได้ยิน นะและบางทีครับถ้าเกิดว่าเรานะไม่ไม่ได้ฝึกทักษะในเรื่องของการคิดการวิเคราะห์ในการแก้ไขปัญหาเราอาจจะหยิบคำตอบบางอย่างมาแล้วเชื่อแบบผิดๆก็ได้นะดังนั้นนะครับทักษะเรื่องนี้ครับการคิดยังไงให้เฉียบคมขึ้นการทำยังไงให้เราสามารถวิพากษ์นะฮะวิจารณ์แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้อย่างสมเหตุสมผลอันนี้ก็เป็นทักษะที่สำคัญอีกทักษะหนึ่งครับที่ชวนให้ทุกคนนะเรียนรู้แบบตลอดชีวิตมากๆเลยนะฮะและจำเป็นมากๆติดตัวทุกคนเลยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรยังไงก็ตามนะฮะคือทักษะเรื่องของการสื่อสารเรื่องการสื่อสารนี่เรียกว่าเรียนไม่มีวันจบ นะเจอคนใหม่ นะฮะเทรนด์เปลี่ยนไปยุคสมัยเปลี่ยนไปแต่การที่คุณจะต้องไป interact เลยฮะหรือโต้ตอบกับคนที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยคุณก็ต้องเรียนรู้ที่อย่างการที่จะสื่อสารกับเขาบางวิธีใช้กับคนนี้ได้บางวิธีเหมาะกับคนประเภทหนึ่งบางวิธีเหมาะกับคนอีกประเภทหนึ่งอันนี้เราก็ต้องหาวิธีนะครับในการที่จะเรียนรู้วิธีการในการสื่อสารมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนาะแล้วก็ ฟังว่าเขาต้องการอะไรเพื่อเราจะได้สามารถสื่อสารและเข้าใจเขาได้ดีขึ้นนะครับอีกทักษะนะฮะที่สำคัญมากนะครับต้องเรียนรู้ตลอดเวลาคือทักษะการปรับตัวนะครับโลกเปลี่ยนแปลงทุกวัน ไม่ว่าสภาพอากาศสภาพแวดล้อมธรรมชาติสิ่งรอบตัวเรานะครับเดี๋ยวนี้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดถ้าเกิดว่าเราไม่เรียนรู้ในการที่จะเรียกว่าอยู่ให้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับปรับตัวให้ได้เข้าแต่ละสถานการณ์นะครับต่อไปนี้อาจจะอันตรายก็ได้นะในชีวิตของเรานะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเรื่องของ soft skill ต่างๆเนาะที่ชวนให้เรานะครับฝึกในการที่จะเรียนรู้มันเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับทีนี้การเราเรียนรู้มันต้องยังไงต้องไปลงปริญญาไหมต้องไปแบบสมัครเรียนต้องไปอะไรพวกนี้ไหมนะฮะต้องบอกการเรียนรู้เนี่ยมันมีได้หลายแบบเนาะอาจจะเป็นเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของเราเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของคนอื่นนะครับหรือเรียนรู้ผ่านการทำแบบ case study base จริงๆเลยนะลงไปทำแล้วลงไปพัฒนาเลยจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้หลายๆแบบนะฮะและควรจะมีคละกันด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตคือเราจะต้องแบบไปเข้าห้องเรียนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยก็เอ่อเรียกว่าอะไรชีวิตจริงของเราเนี่ยก็เป็นห้องเรียนชั้นดีเลยที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับสำหรับใครที่มองหาการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะก็ประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะแล้วก็การฟังพอดแคสต์แบบนี้ก็ได้นะครับการเรียนคอร์สออนไลน์การเข้าเวิร์กช็อปสัมมนาต่างๆนะครับหรือแม้แต่การที่เราไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนอื่นนะคนที่เขาทำงานในสายการเดียวกับเราคนที่เขาอาจจะเอ่อเรียกว่าอะไรเคยทำบางอย่างที่เราอยากทำมาแล้วนะครับหรือแม้แต่การไปฟังคนที่เราไม่เคยเอ่อเรียกว่าสนใจนะหรือมุมมองที่มันแตกต่างกับเราเลยอันนี้ก็ช่วยเปิดเรื่องของการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อีกเครื่องมือตัวช่วยอันนึงครับที่จะทำให้การเรียนรู้ของเราต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะคือเครื่องมือตัวหนึ่งที่ผมพูดไปบ้างใน อี พี ก่อนนะครับชื่อว่า Notebook แอล เอ็ม นะฮะ Notebook แล้วก็ตัว L กับตัว M ใหญ่นะครับเป็นบริการของ Google นะครับซึ่งใช้ฟรีด้วยทุกคนเวิธีการนะถ้าเกิดเรามีบทความเรามีหนังสือหรือเรามีวิดีโออะไรต่างๆที่เราเนี่ยมันยาวมากๆใช่ไหมแล้วแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับเราถูกป่ะเราสามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นครับไปใส่ตั้งค่าไว้ใส่เป็นแหล่งข้อมูลแล้วหลังจากนั้นครับเราสามารถแชทคุยกับเขาได้เขาสรุปมาเป็น mind map ก็ได้เขาสามารถโต้ตอบกับเราได้นะครับและสิ่งที่มันจะช่วยมากคืออะไรรู้ไหมคือปัญหาหนึ่งนะฮะเวลาที่เราเรียนรู้หลายๆเรื่องเนี่ยผมว่าปัญหาหนึ่งที่เจอโถผมก็เจอแล้วก็หลายคนก็เจอคือบางทีเราเรียนรู้ไปแล้วมันไม่มีเคสที่มันเชื่อมโยงกับเรา มันทำให้เราเข้าใจยากหรือเราก็ต้องเชื่อมโยงเหล่านี้ด้วยตัวเราเองแต่ Notebook แอล เอ็ม นะครับมันจะช่วยทำให้สิ่งที่เป็นองค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงกับเราได้ง่ายขึ้นโดยเราสามารถที่จะถามเขาว่าเออเนื้อหาทั้งหมดอ่ะมันมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะแล้วเล่าเคสของเราครับเออแล้วฉันเจอแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าฉันเอาทฤษฎีหรือเอาความรู้เหล่านี้มาใช้มันต้องเป็นยังไงเหรอตัวอย่างเป็นยังไงเหรอเขาก็สามารถที่จะเจนคำตอบอะไรต่างๆออกมาให้เราได้เรียนรู้ได้ซึ่งผมว่าเนี้ยมันช่วยได้เยอะเลยนะแทนที่เราจะต้องแบบบางทีต้องไปลงมือทำจริงมันช่วยประหยัดเวลาเราในบางเรื่องได้เลยว่าเออเนี่ยฉันเจอเคสนี้มาเป็นแบบนี้เอาองค์ความรู้นี้มาประยุกต์ใช้ถ้าฉันจะต้องคิดแบบนี้วิพากษ์วิจารณ์แบบนี้หรือเอามาปรับเสริมตรงนี้มันต้องทำยังไงเราจะเห็น use case ที่มันเป็น use case จริงของเราได้มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าการการเรียนรู้ของเราต่อจากนี้มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะดังนั้นนะครับถ้าใครที่เคยแบบเออเมื่อก่อนมันเรียนแล้วมันท้อนะมันล้านะครับรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้จนบางทีมันท้อกับการเรียนไปแล้วผมอยากชวนให้เรากลับมาครับเพราะยังไงก็ตามครับ lifelong learning เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันต่อยาวๆแน่นอนนะฮะเรายังมีชีวิตอยู่เราอยากเติบโตอยู่เราไม่ได้อยากจมอยู่กับที่ติดอยู่กับที่เดิมนะฮะยังไงเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ อี พี นี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจนะแล้วก็เป็นทิศทางนะครับให้เรากลับมาเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งที่มันสำคัญสำหรับเรานะเพื่อให้เราเติบโตมากขึ้นนะครับในยุคนี้ก็เป็นกำลังใจในการเติบโตนะครับขอให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการและเติบโตไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
และท่านผู้ฟังค่ะยังสามารถติดตาม Competency Catalyst นะคะ ผ่านช่องทาง Facebook Skillshape และ YouTube Skillshape ค่ะ อัปเดต Competency ทุกวันศุกร์หลังเลิกงานเวลา สิบแปดนาฬิกา เราพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ